แถบเก็บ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 แถบแม็กนัมแม็กนัมเช้าได้หมดเลย
โอเค
ช้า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 ขาต้นไหนเข้าไหนเข้าโดมเข้าโดมเข้ากลางโดมโดมเข้ากลางโดมไหนเข้าไปกันไหนเข้าไปไหนเข้าไปที่เหลือคำไว้
แล้วตัดแล้วตัดแล้ว
ที่เหลือคำไว้เอาเวทออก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  ถอยมาถอยถอยถอยยาวถอยยาวถอยยาวไม่มีแรงเราไม่มีแรงถอยมาถอยมาถอยขึ้นมาถอยขึ้นกลับไปประตูหนึ่งเอาเวทแล้วเวทเวทครับแถบด้วยแถบแถบแถวถอยสวยสวยมากทันเล่นแถบก่อนทันแถบแถบเป็นหลัก
ไหนตามไหนตามผมหน่อย
ไหนตามไหนตามกลับมาไหนตามเขามาแถบแล้วถอยค้ำไม่ถอยแล้ว
มันตายเยอะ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 
แทบไม่ถอยลุงแทบไม่ถอยสามถึงดันกลับดันกลับดันกลับ
เยอะมันตายเยอะมากมันตายเยอะมาก
บีพีไปรับหน่อยไหลค้ำอยู่3ตัว
สวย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 ดันกลับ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 
ตามมาตามมาตามมาเข้าเลยเข้าเลย
เข้าเลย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 3 2 1ทางซ้ายทางซ้าย1ลงล่างซ้าย1ลงล่างซ้ายเฉียงซ้ายเฉียง
บี30ต่อนะ30ตรงเนินนะ
ครับเอาแค่พิธีก่อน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 
เวทออกพี่เวทออกเวทออกโดน
ไหนกลับมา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 
พอครับพอครับ
ไหนกลับมาโดนกันไหนกลับมาโซนก่อนครับโดมกลับมาโดมกลับมาโดมกลับมาเราน้อยเราเหลือน้อย
โนแพนโนแพนดันลงมาจากประตูหนึ่งนะ
โอเค
เคลียร์ในดงหน่อยเคลียร์ในดงหน่อย
เราสอยเราสอยเราซอกขวาเราสอยซอกขวาเราสอยซอกขวาถอยซอกขวาถอยซอกขวามามาตั้งมาตั้ง
ตามแลนครับตามแลน
ช็อปช็อปเรียกสามช็อปเรียกสามเรียกช็อปเรียกเลยอยู่ไหน
30อยู่ข้างหลังลุงบ๊อบ
โอเคโอเค
โดนนั่นน่ะ
แล้วไม่มีทางเล่นไม่มีทางเล่นชาวไว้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 เต่งสามตรงไหนเข้าไหนเข้าไหนเข้าถอยถอยที่เหลือถอยถอยขึ้นบนถอยขึ้นหนึ่งถอยขึ้นหนึ่งถอยยาวถอยยาวถอยยาวถอยแล้วแถบแถบแล้วถอยถอยแถบแล้วถอยแถบดึงยาว
ไหนในดงไหนดงเคลียร์ไหนดง
ถอยยาวถอยยาวดิถอยยาวก่อนถอยยาวก่อนมารับเพื่อนประตูหนึ่งสกีมเข้าเนี่ยประตูหนึ่งมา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 ขึ้นมาดิขึ้นมา
สกีมเข้าสกีมเข้าแล้วสกีม
มาครับขึ้นมาขึ้นมาไหนเข้าไปเลยไหนเข้าไปเลยไหนเข้าไปเลยปั๊มด้ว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 ย
ตัวนี้ไม่มีโลกีนะ
ไหนเข้าไปกลางดงก่อนโลกีโลกีในดงหน่อย
หมดแล้วในดง
มีวงไหมมีวงไหม
เคลียร์ damage ในดงเขาไว้หน่อยครับคูแทงแม่งแรง
พี่ไม่ลงแล้ว
โอเคหมดหมดหมด
ตัดแล้วตัดแล้วตัดแล้ว
ตรงให้หมดแล้วตรงให้หมดแล้ว
ในดงในดงในดงตัดออกตัดออกตัดออกตัดได้
ตัดแล้ว
ไปลงไปลงไป
ตัดแล้วตัดแล้ว
ตายผมตาย
แกเติมมาแกเติมมาถอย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 ลงมาล่างห้าช่องลงมาล่างห้าช่องผมดึงแลนออกนะถอยลงมาล่างถอยมาไหน
ตัดหมดแล้วตัดหมดแล้วตัดหมดแล้ว
ไหนออกไหนออกไหนออกไหนไว้ส่งออกไหนไว้ส่งออกเร็ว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 
เนี่ย
โอเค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 ไหนมา
โลกีไปแล้วไปลง
ไว้โซหลังไว้โซหลัง
โอ้ไว้โซหลัง
ฟังผมเปลี่ยนมาทางขวา3 2 1โยกมาให้หมดเลยโยกเดินมา
มาทางว่าสองมาทางว่าสองฉีกเดินมาเลยเดินมาเลยเดินมาเลย
วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา
เพื่อนไม่รอเพื่อน
อ้าวเวทหันไปทางประตูหนึ่งเวทหันไปทางประตูหนึ่งเติมมา
เคลียร์คูแทง
เติมมา
ฟินิกซ์คูแทงฟินิกซ์
ไปอยู่ป่ะไป
อยู่
เรายืน1ไป2เรายืน1ไป2เวทไปทางประตูหนึ่งเวทไปทางประตูหนึ่งเติมมาก่อนเติมมาก่อนเร็วฟังผมนะ2ดันไป1 2ดันไป1 3 2 1ดันมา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 2ไป1เร็วเร็วเวทเลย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  ไหนเข้าเลย
มาเลยไหนมาเลยไหนมาเลยไหนมาเลย
เลยเข้าเลยบนกลางบนกลาง
รอ รอละบอลอยู่ปะ
โซนคำไว้โซนคำไว้
กี่แล้วกี่หมดแล้ว
สวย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 โซนคำไว้เอาให้หมดเอาให้หมดให้หมด
พี่วินตัดแลนให้ที
ดูตัดดูหมดแล้วหมดแล้ว
ไป
ติดแข็ง
พิมพ์จี้
อย่าอยู่ใกล้วาร์ปมากนะเดี๋ยวตัวเติมมันเข้าลง
โซนค้ำขวาไว้ผมดึงแดนถอยนิดนึงผมดึงแดนถอยนิดนึง
หมดแล้วครับ
อยู่ในลงตัวนึง
สวยสวยและ
เฮ้ย
หมดยังกากลับไปยกประตูสองกลับยกกลับไปประตูสองเติมประตูสองมา3 2 1เดินครับเดิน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 มาประตูสองเดินมาประตูสองไปช่วยพันไปช่วยพันนะ
บิ๊บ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 เดี๋ยวผมรอตัด
เอื้อมาเอื้อมาเอื้อมาเล่นเลยไกลเบิ้ลเอาเบิ้ลเอาเบิ้ลเอาเบิ้ลจี้เอาจี้เอาจี้เอาอย่า
อย่าตกแรงนะอย่าตกแรงนะเวทแรงนะ
ถอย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 มาถอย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 ขึ้นมา
สวยเลยจับแลนสวยเลย
ถอยขึ้นมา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 เออดึงถอยได้อีก
โง่เหี้ยโง่ตัด
ถอยมาถอยมาถอยมาสวยสวยไม่ขับไม่ถอยแล้วกลับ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 
เข้าหน่อยได้ไหม
กลับดัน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 กลับเติมประตูสองมาเติมประตูสองมาไหนเข้าเลยโดมโดมเข้ากลางดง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 ส่งคำไว้ส่งคำบนไว้ส่งคำบนไว้ไกลปล่อยเลยเดี๋ยวผมสั่งเอง
หยุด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 มันตั้งแล้ว
มันเห็นนะมันเห็น
แล้ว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 อยู่บนแลนอยู่บนแลนเวทเวทขึ้นไปอาร์ม
ใหญ่ใหญ่นี่นะ
ไปแล้วไปแล้ว
ผมรอตัดผมรอตัด
เอาไหนออก
เคลียร์เคลียร์
มองต่อยเลยมองต่อยเลยดึงถอยดึงถอยดึงถอยครับดึงถอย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 ขวาถอย
บอลอยู่บอลบอล
ถอย
โลกิแล้วโลกิแล้วโลกิ
มาดิถอยมาดิถอยขวาอย่าขาตาย
ถอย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 ไหนมันทำอะไรไม่ได้นะมันโดนโลกิ
เออ
นายแค่เดินตามเรา
กลับครับกลับครับเคลียร์เคลียร์เคลียร์นั่ง
เคลียร์อยู่เคลียร์อยู่
ต้อง กลับไม่ถอยแล้วไม่ถอยแล้ว
ไปไปเก็บตัวที่มันหลุดมาเนี่ย
โดนประกบไอ้เหี้ย
เออเราเติมเราเดินไปประตูสองเราเดินไปประตูสองเดินไปประตูสองสามสองหนึ่งถอยมาถอยมาถอยมาเติมประตูสองครับที่เหลือเติมใครตายเติมประตูสองที่เหลือไปรับเพื่อนไปรับเพื่อนไปรับเพื่อนเจอไวโซเจอไวโซเขียนขึ้นมา
รถแรงไม่พอ
รถแรงไม่พอดิ
ฟินิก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 บิ๊บ
ฟินิกฟินิกแป๊บนึงไม่ทันไม่ทันผมถอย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 นะถอยนะถอยนะดึงแรงถอยนะดึงแรงถอยนะแอบถอยแอบถอยเราคนน้อยเราคนน้อยเราคนน้อย
ถอยถอย
แอบถอยแอบถอยแอบถอยสวยมากสวยมากเดินเดินเดินขึ้นบนเดินขึ้นบนเดินขึ้นบนเดินขึ้นประตูหนึ่ง
ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลยไม่รอเพื่อนไม่รอเพื่อน
อีกเวทหน่อยเวทหน่อยแปะโคนด้วยแปะโคนด้วยอย่าตีแตกอย่างเดียวดิเวทไม่แปะเลยเออแถบแล้วแถบแล้วโคนด้วยสวยตอมหลอดไว้ตอมหลอดไว้ผมไม่แรงนะผมไม่แรงนะสวยมากสวยมากคำลูกแคบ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 ไม่ถอยแล้ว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 มองต่อยมองต่อยสวย3 2 1ดึงขึ้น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 มาดึงขึ้นมาดึงขึ้นมาครับดึงขึ้นมาดึงขึ้นมาดึงขึ้นมาทำไมเราเดินช้าจังวะไม่มีตาวิ่งกันเหรอเดินขึ้นมาเดินขึ้นมา
เดินขึ้นมา
ประตูสองปัดไปประตูสองเดินไปประตูสองเดินไปประตูสองตั้งบนประตูสองตั้งบนประตูสองตั้งบนผมตีแถบนะผมตีแถบ
ตีแท็บตีแท็บ
เติมประตู
เก็บแถบหน่อยเก็บแถบหน่อย
เวทไว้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 
เติมประตูสองมาโนแพนโนแพนอยู่โนแพนอยู่เติมประตูสองมาหัน
ประตูหนึ่งวะ
เออหันไปทางประตูหนึ่งหันไปทางประตูหนึ่งเวทไว้เวทไว้อย่าตกแลนดิดูแลหน่อย ถอยมาครับถอยมาครับถอยมาถอยแลนดึงแลนถามช่องทีละสามช่องสามสองสี่เวลาผมคำว่าถอยแลนนะคือถอยก่อนแลนเลยถอยก่อนแลนถอยก่อนแลนผมถอยแลนผมถอยแลนดึงอีกดึงอีกแถบด้วยแถบด้วยยาวยาวยาว
ไปซ้ายไป
ตรงห้ามหมดแล้ว
ช็อปเรียกช็อปเรียกช็อปเรียกผมตีแถบนะ
เรียกตรงนี้แหละเรียกแล้วเรียกแล้ว
เดี๋ยวเลย
เติบไปดิ
ไม่ออก
ถอยยาวอีกท็อปช็อปถอยไปอีกถอยไปอีกถอยซ้ายไปอีกช็อป
ยาวเลยยาวเลยไปหาที่ใหม่เลยอ่ะบิ๊บเอ้ยช็อปไม่ต้องนี้หรอก
ถอยอีก
ติดแถบ
ไม่ช็อปเวลายี่เรียกอ่ะ
ได้ไปมันติดแถบ
ถอยไปแบบ3จอเลยเอาใหม่เอาใหม่ครับเอาใหม่เอาใหม่รวมใหม่เช็คปั๊มเช็คของเช็คปั๊มเช็คของหมดเข้าหมดเข้าหมด
มันตั้งไกล
แลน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 เวทเวทเลยเวทเลยเวทเลยขาเวทเลยสวยสวยสวยไหนเข้าเลย
ฟินิกด้วยบิ๊บจะมีฟินิกด้วยนะ
มีขยับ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 ขยับ
ดีหลัง
เลย
ลงว่าแล้ว
โวแล้ววิน
หยับหยับหยับแล้ว
ไม่วินแลนวินแลนวินต้องแลน
ผมแลนอยู่ผมแลนอยู่ผมแลนอยู่ตลอด
เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลยเคลียร์ดงอย่างเดียวมองต่อยมองต่อยมองต่อยดงอย่างเดียว
เฮ้ยนะมันเห็น
โบใหม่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 
เวลงมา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 ดิตรงมาลงมา
ตามแลนเล่นตามแลนเล่นตามแลน
เคลียร์
เคลียร์เลยเคลียร์เลย
รอแลน
ขยับมา
ต้องดันนะบิ๊บต้องดันนะต้องดันให้ออกวามนะ
ขยับมา 3 2 1เตรียมเตรียมเตรียมไหนเข้าไหนเข้าเลยกด speed เข้าไปกด speed เข้าหน่อยสู้หน่อย
ไหนมาไหนมา
ไหนไปดิไหนไปก่อน
เฮ้ยชกไหนดับ
ชกดิหูตัวเดียวต่อยไม่ตายอีกเพื่อน
แลนนะบิ๊บโดนตัดแล้ว
โดนตายเหรอ
โดนอีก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 
มีผมก็โดนเมื่อกี้
ที่ชกไหน
เติมประตูสีได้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 ไอ้เหี้ยติดโลกีบีบิงเลยบีบิงเลยออกเลยครับออกเลยไปติดหมดเลยเดี๋ยวผมแลน
เขามาแล้วเขามาแล้วนะ
เตรียมนะเตรียมนะเตรียมนะ3 2 1ไหนเข้าไหนเข้าที่เหลือถอยที่เหลือถอยที่เหลือถอยถอยยาวถอยยาวติดช่องติดช่องติดช่องช่อง
โอ้โห
ขึ้นอีกขึ้นอีกขึ้นอีก
โลกีหน้าแล้วโลกีหน้าแล้ว
ถอยครับหยุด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 ไม่ถอยแล้ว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 เขียนไหนอย่างเดียวมองเสียไหนอย่างเดียว
เวทไว้เวทหน้าไว้เวทหน้าไว้
ถอยยาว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 ยาวยาวหันไปเวทไว้แปะโคนด้วยแปะโคนด้วยวิชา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 แปะโคนด้วยแปะโคนด้วยแปะโคนด้วย
ได้นะได้นะใจเย็นนะ
ได้นะได้นะได้นะแปะถอยอีกถอย
เจ็บมากอ่ะมันเจ็บมากอ่ะ
สวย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 เอาไหนมันออก
อยู่ตัดอยู่ตัดอยู่เห็นปะ
ไหนไม่มีเข้าตรงเลยเหรอ
หมดแล้วผมตาย
ไหนโบแรงว่ะ
ให้ยังมาไม่ครบอีกเหรอครบยังครบยังเพื่อน
มันมาแล้วมันมา
ชาวอยู่นะชาวอยู่ชาวอยู่
เตรียมนะเตรียมนะเตรียมนะผมแลนถอยนะดึงถอยนะดึงถอยนะดึงถอยนะ3 2 1ถอยครับว่าถอยขึ้นเดินไปก่อนเลยแปะสกิลไว้แปะ
กระบอลตัวหัวเลี้ยวกระบอลตัวหัวเลี้ยว
โอ้โห
ตรงผมเลย
กินแล้วรับหน่อยผมไม่ทัน
โลกี่แล้วโลกี่แล้ว
กลับมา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 หันกลับมา
มาโดนโลกีนะ
มันไม่
ที่แคบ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 
แล้ววินหัวแล้ว
ต่อยได้ต่อเลยต่อยได้ต่อเลยต่อยได้ต่อเลย
เก็บข้างหน้า
หัวหลุดแล้ว
โบกไว้โบกกลางลงไว้ถอยขึ้นอีก
กระบอลมีก๊อกไหมกระบอลดึงขึ้นมาหน่อยผม
สามสองหนึ่งถอยถอยถอยยาวถอยยาวยาวถอยขึ้นมา
ไม่ผมมี
เดินมาเดินหยุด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 แคบแคบหันกลับมาหันกลับมาถอยได้ถอยเลยต่อย
อยู่ตรงนั้นเลยกระบอลเดินลงมาเลย
เอาเลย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 
ฝัดกระบอลต้องฝัด
สวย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 มากสวยมากสวยมากดันกลับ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 เลยดันกลับเลยครับต่อยเลยครับคนละอึ๊บอึ๊บคนละไหนคู่ไหนไหนไหนเข้าโบดงไหนเข้าโบดงไหนเข้าโบดงต่อยเลยต่อยเลยนะดงต่อยเลยสามตัวไหนสามตัวเพื่อน เอาหน่อย
ทีมเข้าแล้วทีม
เวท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 เอื้อมมาวัด3 2 1เอื้อมมานะวัดเอื้อมมานะวัดขยับมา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 
กำลังเข้าไป
สกีมตั้งขวานะ3 2 1ไหนไปไหนพุ่งไปไหนพุ่งไปสกีมขวาเอื้อมมาเอื้อมมาเอื้อมมา
บอลเดินมาเดินมาที่
เหลือน้อยแล้วบิ๊บเหลือน้อยแล้วในดง
ตัดเวทเลยตัดเวทเลยตัดเวทเลย
ไอ้เหี้ยยังนี่หว่าสัตว์ ลืมกูดาวไม่มาสัตว์
บอกให้มารวม
ได้เลยเอื้อมต่อยเอื้อมต่อยไหนได้เลยไหนมันแรงนะไหนสกีมแรงสองตัวเลยนะวันนี้
บอกให้มารวมนี่แน่นี่แน่
เราขึ้นไปบนกลาง3 2 1ขึ้นมาบนกลางขึ้นมาบนกลางขึ้นมาบนกลางครับขึ้นมาบนกลาง